จากกรณีที่ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นเด็กชายวัย เก้า ขวบกำลังขับรถบรรทุกบนถนนใหญ่ ซึ่งบนถนนนั้นก็มีรถอื่นสัญจรร่วมอยู่ด้วย โดยมีผู้ใหญ่นั้นนั่งถ่ายคลิปอยู่ข้างๆ โดยทางเพจนั้นได้มีการระบุข้อความเอาไว้ว่า น้องเก่งไหมล่ะ มีผู้ใหญ่ควบคุมและจะมีกฎหมายเอาไว้ทำไม เด็กขับรถสิบล้อพ่วง ยังจำได้ไหมเจ็ดขวบขับ สามร้อยหกสิบ ตอนนี้ เก้า ขวบแล้วนะครับ คำเตือนคลิปนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัว และมีผู้ใหญ่ควบคุมอยู่ตลอดเวลา น้องๆ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด จากการตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ โดยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่ก็ได้ส่งผู้ตรวจการออกไปสอบสวนหาข้อเท็จจริง และก็ได้ทราบว่าเด็กที่ขับรถอยู่ในคลิปนั้นเป็นบุตรของนายอธิคม ยาหลีโดยมีนางสาวจันทิมาหัวแหลมเป็นเจ้าของรถ มีใบอนุญาตการประกอบการขนส่ง ซึ่งก็จะสิ้นอายุในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา โดยผู้เป็นพ่อของเด็กนั้นเป็นยูทูบเบอร์ ก็ได้ให้ลูกชายนั้นมาขับรถบนถนน เพื่อที่จะถ่ายคลิปและก็นำคลิปนั้นไปลงใน YouTube และก็ Facebook โดยหวังให้มีผู้ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้มีรายได้แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เด็กคนนี้นั้นขับจริงๆ และก็ได้ถ่ายทำมาหลายครั้งในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่นางจันทิมา ซึ่งเป็นผู้ที่ประกอบการขนส่ง ให้ทราบว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยในการขนส่งตามที่กำหนดในกฎกระทรวง มีความผิดฐานผู้ประกอบการขนส่งยินยอมให้บุคคลที่ไม่มีใบอนุญาตขับรถเป็นผู้ขับรถตามมาตรา สามสิบหก ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด และได้เปรียบเทียบปรับเป็นจำนวน สี่หมื่น บาท พร้อมได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ทรายขาว จากนั้นก็ได้กำชับกับผู้ที่ประกอบการขนส่งให้ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัด โดยมีนายอนุชาหลานเด่น กำนันตำบลทรายขาวร่วมเป็นพยานและจะช่วยกันควบคุมดูแลไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวอีก